ครับวันนี้เราก็มาเจอกันแล้วนะครับ วันนี้มีอุปกรณ์ ทดสอบความร้อนนะครับ เครื่อง จี ที ซี หกร้อย นะครับ ตัวนี้สามารถสแกนความร้อนความชื้นนะครับ ในผนังโดยที่เราไม่ต้อง เปิดฝ้าหรือทุบผนังนะครับ เราสามารถสแกนดูก่อนว่าตรวจสอบได้นะครับ ตัวนี้อ่ะเดี๋ยวลองเปิดเครื่องนะครับ อ่ะลืมเปิดกล้องครับ ต้องเปิดกล้องหลังนะครับ นี่ครับ นี่กำลังโหลดอยู่นะครับ ตัวนี้สามารถจับความร้อนนะครับ จับความร้อนของมนุษย์ ดูนะครับ นี่นะครับ จะมีคนทำงานอยู่นะครับ เอ่อ มีอุณหภูมิบอกนะครับ นี่ โอเค เครื่อง จี ที ซี หกร้อย ซี นะครับ เครื่องนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่น กว่าบาทนะครับเนาะ ของ Boss นะครับ ของ Boss Professional นะครับ ใช้ถ่านอยู่ที่